กับช่องของ ไทเติ้ลสกุชี่
นะ
Channel ครับผม
หลวงเหรอ
เอ้ย
ตอนนี้ก็รู้แล้วตั้งแต่ฟังอยู่
วันนี้เขาจะมาทำเป็น รีวิวสกุชี่ที่ออกมามาจากที่แรก
มันแค่ต้องดู
ของดิสนีย์นะ นี่เป็นลายเส้น ดิสนีย์นะคือแบบว่าเลมาก นี่คือเดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะ
ไทเตอร์ไทเตอร์กี่ขวบอะ ไทเตอร์กี่ขวบ แปด ถ้าเก้าขวบเก้าขวบเขาดูอะไรกันวะ จัดของไปให้แม่โอ๊ตแมคโครหน่อยดิ
ไป
ไปเดี๋ยวไปจัดของข้างนอกกัน
เจ็ดขวบ
มันมีสามคน
ก็เจ็ดขวบสองขวบแล้วก็สามเดือน
เหรอ
เออ
เจ็ดขวบเท่าไหร่นะ
เจ็ดขวบ
ต้นกี่ขวบ
ก็เท่าไอ้เติ้ลอ่ะ
ต้นแปดก็เท่าต้นอ่ะเจ็ดขวบแล้วเท่าไหร่นะ
สองขวบแล้วก็สามเดือน
เออสอง สองขวบยังเล็กอยู่เลย
สองขวบไม่รู้เล่นอะไรเหมือนกัน ตุ๊กตา
เจ็ดขวบนี่คนอะไรผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
เราไม่ได้นะครับผมว่าตอนนี้เรามีสกุชชี่กี่ชิ้น
อ้าวแล้วแล้วคนที่จะมาแมคโครนี่เท่าไหร่
คือตอนนี้ที่ที่ที่เราจะเอาไปขายที่ตลาดสดกี่ชิ้นนะไปดูกันบาย